ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ช่วงนี้รับสมัครนางรำนะคะ จนหนทางก็ ลำบากตัวคอย
นะครับส่งเข้าสวยงามมาก ส่งเข้าประกวด
ได้เรียนเชิญนะคะ หมู่บ้านนางงามนะคะ สามารถตั้งริ้วขบวนนะคะ ได้บริเวณด้าน
บุญข้าวจี่บุญข้าวจี่
มือหน่อยครับท่านนำมอบรางวัลแล้ว
เป็นไงบ้างครับได้รับรางวัล
คุ้มค่ากับค่าเหนื่อยค่ะ สวยๆไม่ได้แปลกเอาสวยๆไม่ได้แดกหน้าแปลกเอาไปแดกกินหมด
อ๋อ ก็เลยจวดๆที่หนึ่งเหรอครับ
ช่วงนี้รับสมัครนางรำนะคะ จนหนทางก็ ลำบากตัวคอย
นะครับส่งเข้า สวยงามมาก ส่งเข้าประกวด
ได้เรียนเชิญนะคะ หมู่บ้านนางงามนะคะ สามารถตั้งริ้วขบวนนะคะ ได้บริเวณด้าน
มือหน่อยครับท่านนำมอบรางวัลแล้ว
เป็นไงบ้างครับได้รับรางวัล
คุ้มค่ากับค่าเหนื่อยค่ะ สวยๆไม่ได้แปลกเอาสวยๆไม่ได้แดกหน้าแปลกอะไปแดกกินหมด
อ๋อ ก็เลยจ๊วดๆที่หนึ่งเหรอครับ